CCN NEWS ข่าวรอบรั้วเทาแดง
วันพฤหัสบดีที่ หก เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครูจัดกิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการส่งเสริมการมีภาวะความเป็นผู้นำพัฒนาด้านการคิดคุณลักษณะที่พึงประสงค์รวมทั้งมีความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตย โดยมีพรรคที่ลงสมัครจำนวน สาม พรรคคือเบอร์หนึ่งพรรคเพื่อชาวชชน เบอร์สองพรรคชชนก้าวไกลและเบอร์สามพรรคเพื่อรบพบเพื่อชชนซึ่งพรรคที่ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือเบอร์หนึ่งพรรคเพื่อชาวชชน นำโดยเด็กชายเมทัศน์พันเมืองประธานนักเรียนวันศุกร์ที่ เจ็ด เดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำโดยดรสุขวัฒน์เทพปินผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครูพร้อมคณะครูและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้จัดกิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่ณเมืองโบราณโนนเมืองอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นแหล่งเรียนรู้ทางโบราณคดีที่บอกเรื่องราวการดำรงชีวิตของคนโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นักเรียนได้รับความรู้ประสบการณ์ใหม่ๆและความสนุกสนานเสริมสร้างความสามัคคีเป็นหมู่คณะและสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข
CCN NEWS รายงาน